สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาแนะนำปัตตาเลี่ยนรีวิว เจ้าปัตตาเลี่ยน ยี่ห้อ Wahl นะครับ WAHL Professional Five Star รุ่น Detailer Li นะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับแล้วก็ ใบมีดนะครับจะเป็นขนาดเล็กนะครับ 3.38 มิลลิเมตรนะครับแคบๆผลิตที่อเมริกานะ ตัวนี้กันขอบกันจรได้ดีนะครับแล้วก็เข้าซอกเข้ามุมได้ดีมาก แล้วก็จะมีการรับประกันนะครับมอเตอร์1ปีเต็มนะอะไหล่มีให้ ซ่อมบำรุงทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวจะมาดู ด้านในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไร้สายนะเราจะมีแท่นชาร์จด้วยนะครับเห็นไหมมีแท่นชาร์จด้วย นะครับก็ เจ้าปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับจะเป็น ปัตตาเลี่ยนที่ช่างตัดผมนะครับทั่วโลกนิยมใช้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหม เขาจะแถมนะครับแท่นชาร์จมาให้ด้วยดูแท่นชาร์จ แท่นชาร์จสวยๆเลยนะครับ แถมแท่นชาร์จให้ด้วย มีสายนะครับ อะแดปเตอร์สายชาร์จเนี่ยแถมบีมาด้วย นะครับ รองฟันมามีมา3เบอร์นะ มีน้ำมันแปรงปัดนะครับ เห็นไหมแปรงปัดก็เป็นแปรงปัดแบบพิเศษนะ นะครับแล้วก็ มาดูนะครับว่ามันจะชาร์จยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเช็คดูว่าไฟชาร์จเข้าหรือเปล่านะ ครับ นี่นะครับ ลองเปิดสวิตช์เลยครับว่าติดหรือเปล่าครับ วิธีการนะครับใส่หัวชาร์จใส่ ดึงเข้ามานะครับ ดังปึ๊ก ตอนจะออกก็แค่กดแรงๆหน่อยแล้วก็ดันออกไปนะ หัวชาร์จอย่างนี้นะครับ กดออก นะ3หัวชาร์จไฟได้ทั่วโลกนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะ ไปชาร์จให้ดูนะครับว่ามันไฟเข้าหรือเปล่านะ ก็ เสียบสายชาร์จนะครับ สถานะไฟโชว์นะครับ Li นะ ลิเธียมไอออนนะครับแล้วเปิดเสียงเลยครับ นะครับเสียงก็ แรงครับ มอเตอร์แรงนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างใหญ่จะทดสอบนะครับ จะทดสอบว่า มันคมขนาดไหนนะเอาเศษผมมาเลย นะครับเศษผมมา ลอง กันดูนะ หวานเจี๊ยบคมกริบ ช่างใหญ่ จะชาร์จ บนแท่นชาร์จให้ดูนะ ว่าไฟมันเข้าหรือเปล่า ปกติเราจะใช้ครับ สายชาร์จกับ ตัวนี้ดันเข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊กทั่วๆไปนะ ตัวนี้เขาแถมมาให้นะครับแถมมาให้ เดี๋ยวช่างใหญ่จะ วางแท่นชาร์จอยู่นี่ ใส่ฟันให้เรียบร้อย นะครับ เสียบ ตัวนี้มันจะสามารถโยกได้นะครับ เราเข้าไปนี่ ดูแง่งมันครับเห็นไหมร่องมันอยู่ข้างล่างนะแล้วก็ให้ร่องมันอยู่ข้างล่างเห็นไหมตัวนี้ ดันเข้าไปเลย เสียบเข้าไปตรงๆนะ แล้วก็แท่นชาร์จ สังเกตนะครับไฟ สังเกตดูไฟนะครับไฟมันจะขึ้น มันจะวาบวาบวาบ นะครับถ้าวาบวาบก็แสดงว่าอะไร สถานะ ชาร์จได้ใช้งานได้ปกตินะเห็นไหม LI นะครับวาบวาบนะ ชาร์จไว้กี่นาทีนะครับ ชาร์จไปเลย2 ชั่วโมง ก่อนใช้งานนะครับ ชาร์จกระตุ้นหน่อย5 ที 10 ทีก็ได้ ถ้ามันไม่ติดนะหมายความว่า เปิดขึ้นมานะครับมันอาจจะ เปิดใช้งานนะครับบางทีสวิตช์มันอาจจะ ไม่ติดนะครับเราก็อาจจะใช้ตัว ชาร์จกระตุ้นไฟมันนิดนึงนะครับกระชากอารมณ์มันขึ้นมาหน่อย นะครับคือปกติมันก็เปิดติดนะครับปกตินั่นแหละนะครับแต่บางทีมันอาจจะหลับไปนานหน่อยอาจจะนานๆเอามาใช้ทีนะครับช่างใหญ่ก็ ให้ทีมงานลับคม เปิดปากเรียบร้อยแล้ว นะครับ ราคารวมลับคมและส่งเคอรี่นะครับ 4,200 บาทนะยังมีสินค้าจำหน่ายนะครับรับประกันมอเตอร์ปีหนึ่งสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0819856234 0625483999 นะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจกำเนิดซาลอนและ Line แอดนะครับ @KASEM เป็นชื่อของช่างใหญ่นะครับ ชื่อจริงๆเลยนะครับ รหัส ตัวแทนจำหน่าย ของเคอรี่ที่นี่ก็จะเป็น 8445 นะครับ กำเนิดซาลอนเป็นตัวแทนรับส่งพัสดุเคอรี่ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ทุกคนจะได้ของไวนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะลูกศิษย์ช่างใหญ่นะครับ อยู่มินบุรีนี่เอง จะรีบจัดส่งของให้ด่วนเลยนะครับ ชื่อคุณอะไรครับ เอามาดูใกล้ๆหน่อยครับ นะครับ ร้าน ตุ๊กมินิมาร์ทนะครับ อยู่
แก้วอาภรณ์
คลองจันทน์นี่เองนะครับ ก็ช่างใหญ่จะ ปิดนะครับ ที่อยู่ ให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็สนับสนุน ทีมงานช่างใหญ่นะ ก็ หลังจากหมดประกันแล้วทีมงานช่างใหญ่ก็ยังดูแลเหมือนเดิมนะครับ ของยังมีจำหน่ายอยู่ตัวอยากจะได้ตัวกันขอบกันจรรับคมสวยๆนะครับงามๆเอาไว้ประจำร้านเอาไว้ไปใช้งาน ไม่ผิดหวังครับตัวนี้ช่างใหญ่ก็ใช้ดีนะช่างใหญ่ก็ใช้ตัดทั้งผมหญิงผมชาย นะครับ เน้นกันขอบกันจรนะ ไม่เหมาะที่จะมาไถเร็วๆแล้วก็เอามาขึ้นทรงไถผมหนาๆเป็นเรื่องเป็นราวไม่เหมาะนะ เหมาะกันขอบกันจร เหมาะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่อสั้นๆ ต่อถี่ๆนะครับ แล้วก็มีอะไรแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย